You know about Utah.
คือสวัสดี ครับ
No reason at all.
เออ
Maybe I thought
วันนี้ผมจะมา tier list ผล blox fruit นะฮะ
You really think the money's gonna be there? No. I think I'm gonna be no reason for that. Pretty much we got it across with the And a whole bunch of
คือผมจะมา
So we gotta fix this.
tier list นะฮะ ผลใน blox fruit นะฮะ
I got a little nice one. You gotta have to
คือผมแค่มาทำคอนเทนต์เฉยๆ เออเราจะ
Thought the plan was Brucey's jet. Bruce's jet was plan A. Here we got everything we need. Where? Storage. Schofield designed the tattoo, not you.
He brought the entire thing in, every element. I mean, look at it, it's the freaking Sistine Chapel.
อ๋อนึงนะ
He was an engineer or whatever.
ก็มาเริ่ม tier list กันได้เลยนะฮะ
Not in front of the prison, the two streets that intersect.
Fitz Percival.
Trash แรกเลยต้องรู้เลยว่าต้องเป็น bomb Trash อันที่สองก็ต้องเป็น spike
Start being civilians. Well, why don't you cut out all the riddles, Snowflake?
อันที่สามก็ต้องเป็นสปริง แล้วก็อันที่สี่ก็ต้องเป็น chop โอเค ก็มีแค่นี้ แล้วก็ bad นะฮะ bad ก็มี bad ก็มี ก็อันนี้ตามความคิดผมนะทรายแล้วก็ดอเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แล้วก็มันมี barrier มัน good for throw นะ มัน good for throw โอเค แล้วก็โหมังกรแล้วก็ อันนี้ skill มันช้านะฮะ แล้วก็ not bad นะฮะ เอาเฮ้ยทำไมมันมี flame สองอันหรือไม่ อันนี้คือ flame อะไร awake งั้นก็เอาอันนี้ nice ไอ้นี่ น่าจะเป็นน้ำแข็งธรรมดานะ แล้วก็ผล dark โอ้โห ต้องกูต้อง OP เลยเพราะว่ามัน stun ได้ แล้วก็ผลยาง ผลยางก็ not bad นะ แล้วก็ผลพระ โอ้โห ผลพระนี่ very good แล้วก็ โอ้โห มังกรนี่ มังกรนี่ต้อง respect เลย ต้อง respect เลย OP เลย แล้วก็ผลไอซ์ awake ก็ ดีนะ Sting เหรอ Sting ก็ เอ้ย Sting awake มันก็ดีนะ Control ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ nice แสง awake โอ้โห นี่ very very good เลย แล้วก็แมกมาก็ good อยู่ ไม่ได้ nice ก็คอน เออ Quake นะฮะ Quake ก็กู OP เนี่ย ต้อง nerf เลย ไม่ดิ นี่คือผล Dark awake ผล Dark ยังไม่ awake ก็ may not bad อยู่นะฮะ เพราะว่ามันแบบมันหยุด skill ไม่ได้อะ skill มันหยุดไม่ได้ Rumble Awakening ก็กูดนะฮะ เพราะว่ามัน skill ช้าฮะ skill ช้าแต่โคตรเท่ แล้วก็ผล Light ผล Light ก็มี not bad นะไม่ใช่ดิ nice นะฮะ เพราะว่า skill นะมันโดนยาก แต่มันฟาร์มดีโคตร แล้วก็ผลพาวนะฮะ ผลพาว ผลพาวก็ good นะ good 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 ผลโมจินี่ ขอบอกเลยว่า very good แล้วก็ ผล Smoke เนี่ยเราลืมผล Smoke ไปได้ไง เออ ก็ไม่ค่อยแย่นะ เพราะว่ามันเป็นผลโลเกียเหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ สายฟ้า สายฟ้าธรรมดาก็ nice นะ สัตว์สะเทือน สัตว์สะเทือนยังไม่ awake ก็ may not bad นะฮะ แล้วก็ Phoenix ก็ประมาณ good นะฮะ แล้ว Sting ก็ Sting นี่คือ tier list ของผมนะฮะ ก็วิดีโอนี้มีแค่นี้บีจะลงคลิป ในอีก5 วิ